เมนูร่อยแรงอกมาแล้วๆครับเมนูแกงส้มสะตอหมูสามชั้นอร่อยลืมอิ่มอีกแล้วครับ สตอเขาจะกินทั้งเปลือกอย่างนี้เลยนะครับแต่จะนำมาปอกแกนแล้วก็ขูดขูดผิวออกหน่อยนะครับให้มันหายเฝื่อนหายขมลงนะครับแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเป็นเม็ดๆตามนี้เลยครับ เห็นตอนแรกเชฟก็ยังตกใจครับว่าเขากินกันได้ยังไงอย่างนี้แต่พอกินแล้วติดใจขึ้นมาเลยครับอร่อยกรอบจริงๆครับข้างในนี่แหว ทำความสะอาดขูดผิวให้เรียบร้อยแล้วก็นำมาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะครับ ตั้งกระทะครับนำหมูสามชั้นเนี่ยครับลงไปกิ้วในกระทะก่อนครับหมูสามชั้นเชฟก็จะหั่นบางๆนะครับ ใช้หมูสามชั้นวันนี้อยู่ที่500กรัมนะครับ กิ้วจนเขามีน้ำมันของเขาออกมานะครับแล้วก็เริ่มผัดให้เขามีความเกรียมๆกรอบๆขึ้นมาหน่อยนึงครับ ได้ที่แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีก1ลิตรเลยครับ นำพริกแกงส้มใต้ของเชฟจอมหอมครัวเนี่ยครับมาละลายน้ำก่อน3ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็นำลงไปเลยได้เลยครับ กะปิหวานอีก1ช้อนชาครับเพิ่มความนัว น้ำเริ่มเดือดแล้วครับพริกแกงส้มก็เริ่มละลายเข้ากับน้ำจนหมดแล้วครับสีสันเริ่มออกมาสวยงามแล้วครับ รอจนกว่าน้ำเนี่ยเดือดปุดๆขึ้นมาเลยนะครับเชฟก็จะใส่สตอที่เราแช่น้ำเกลือไว้เนี่ยครับลงไปได้เลยครับ รอจนกว่าสตอของเราจะสุกหมดนะครับ เมื่อสุกแล้วเชฟก็จะมาปรุงรสชาติได้เลยครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวเพิ่มความหวานไป1ช้อนชาก็พอครับน้ำมะขามเปียกเข้มข้น2ช้อนโต๊ะเลยครับ คนทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ทุกอย่างสุกได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเชฟจะดับแก๊สก่อนเลยครับ
โกโก้
ดับแก๊สและเติมน้ำมะนาวลงไปเลยครับ2ช้อนโต๊ะก่อนครับ เป็นเมนูใต้ที่สุดยอดจริงๆครับเมนูนี้กินกับไข่เจียวกินกับข้าวสวยร้อนๆกินกับปลาเค็มโอ้โห ข้าวหมดหม้อไม่รู้ตัวครับเมนูนี้ ลองทำตามกันดูอีกหนึ่งเมนูนะครับอยากจะแนะนำจริงๆครับเมนูนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับไปแล้วครับ